สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 ครับ มาเริ่มกันที่แผนที่อากาศนะครับ ในวันนี้นะครับบริเวณประเทศไทยก็ยังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมอยู่นะครับทำให้โดยภาพรวมก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้แล้วก็มีหมอกนะครับ ในขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่นะครับ ในขณะนี้ได้ปกคลุมลงถึงประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนแล้วนะครับก็คาดว่าใน คืนนี้นะครับก็จะเริ่มแผ่เข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็จะมีอุณหภูมิ ลดลงก่อนที่อื่นนะครับประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิจะลดลงในวันถัดไปนะครับ ต่อไปเรามาดูสภาพอากาศรายภาคกันครับ ภาคเหนือในวันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า รวมถึงอาจมีหมอกหนาในบางพื้นที่ได้ครับ ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส สำหรับพื้นราบนะครับอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับเช้าวันพรุ่งนี้ครับอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสสำหรับทางตอนบนครับ อุณหภูมิยอดภูต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิพื้นราบครับ สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางครับ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า รวมถึงบางพื้นที่อาจจะมีหมอกหนาได้ อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนใหญ่ก็จะตกบริเวณทางชายฝั่ง บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับโดยภาพรวม มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสครับ สำหรับในวันนี้ครับก็ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยสำหรับฝนตกหนักในบริเวณประเทศไทยนะครับ ในส่วนของคลื่นลมครับ ในวันนี้ถ้าเป็นบริเวณอ่าวไทยตอนบน และทะเลอันดามันนะครับก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ ยกเว้นบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเท่านั้นที่จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ท่านสามารถกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่ ประจำทุกวันนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ